สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในเกม Happy Pot หรือว่า Happy คนเลี้ยงหมูนั่นเองนะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์อะไรเอ่ย เรามีคอนเทนต์ก็คือการตามหาหมูรถซิ่งนะครับเขาว่ากันว่าถ้าใช้หมู นักรบโบราณนักรบหญิงเนี่ยผสมกับหมูวัวขนทองเนี่ยมีโอกาสได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูกันนะครับว่า จะมีโอกาสได้หมูรถซิ่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนอุปกรณ์ที่เราเตรียมวันนี้ก็คือ อ๋อเหนื่อย น้ำยาปรับยีน2เร่งข้อ2แล้วก็บำรุงครรภ์2นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า จะได้หมูรถซิ่งหรือเปล่านะครับ หรือว่าหมูทองตัวอื่นก็ได้นะครับ ที่ ไม่ใช่หมูเก่าเนาะ เรามาลองดูกันเลยดีกว่า ไปดูที่คู่แรกกันเลยนะครับ เราพอจะรู้แล้วแหละว่าทำไมมันถึงโปรแกรมอัดมาถึงเด้งหลุด คือเหมือนแบบว่าเราไปเร่งไอเนี่ย เวลาผสมพันธุ์มันจะมีแอนิเมชันใช่ป่ะ แล้วเราไปเร่งแล้วเหมือนเครื่องอ่ะมันแบบไอเนี่ย อะไรนะ เครื่องมันรันไม่ทันอ่ะ มันก็เลยเด้งออก เพราะเราไปลองไปอัดเกมอื่นอ่ะ มันไม่เด้งนะ เดี๋ยวกันหาหมูขนทองก่อน อยู่นี่ผสมพันธุ์ เดี๋ยวเรารอแอนิเมชันแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าโปรแกรมมันจะได้ไม่เด้งออก ใช่ไหมโปรแกรมมันยังค้างเลยเมื่อกี้ ไปนะครับ คู่ที่1นะครับ ปรับยีน ตามด้วย บำรุงครรภ์ ตามด้วยเร่งคลอดระดับสูง เร่งคลอดอยู่ไหนเอ่ย เอาละครับ ชุดแรกนะครับ หมูที่คลอดออกมาได้ก็มีหมูวิญญาณเยือกเย็นกับหมู ชนเผ่าชายนะครับ เราไม่เอาชนเผ่าชายนะ เรากดขายทิ้งไป ตกลง เดี๋ยวให้อาหารน้องก่อน เดี๋ยวน้องหาย ตอนนี้คือมันมีดราม่าคนขโมยเยอะไง ก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ขโมยก็ได้นะ เราไม่ได้ว่าอะไร เราก็มีหมูอยู่หลายตัวอยู่ อีอีมาครับ ไปดูคู่ที่2กันเลยดีกว่า หมูวัวขนทอง ปึ๊บ แล้วก็มาเร่งคลอดนะครับ คืออยากจะบอกว่า หมูอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มเราสมมติอย่างของเรา มันเต็ม24ใช่ป่ะ แต่ถ้ามี23อ่ะ เราสามารถ ยังคลอดได้อยู่นะ เป็น2ตัวได้อยู่ แต่ว่าคือมันจะไม่เกินเป็น26อ่ะ มันจะได้อย่างมากสุดอ่ะ แค่แบบ25คือจะไม่เกิน1ตัวเนาะ ในการผสมพันธุ์แต่ละครั้งถ้าหมูมันเกิน ตึ๊บ ต่อไปเรื่องคลอดระดับสูงนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับ เร่งคลอดระดับสูงปุ๊บ เห็นไหมครับ เป็น25/24แล้ว รอบนี้ที่ได้มาเป็นหมูซอมบี้กระดูกพรุนแล้วก็หมูแวมไพร์นะครับ ก็ ในครั้งนี้นะครับ ก็จะบอกเลยว่าไม่ได้นะครับ หมูอะไรนะ ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ หมู รถซิ่งนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้ แต่เห็นเขาบอกว่าสามารถใช้การผสมแบบธรรมดาก็ได้นะครับ ก็มีโอกาสออกเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองผสมแบบธรรมดาสัก2รอบดีไหม แล้วเรามาลองดูกันว่าจะออกไม่ออก แต่ตอนก่อนอื่นต้องขายหมูก่อน เอาหมูอะไรออกไปดี เอาตัวอะไรไปแปรรูปดีเนาะ น้องต้องไปทำหน้าที่แล้ว เอาหมูอะไรดี หมูใหม่ก็เสียดายเนาะ อันนี้กันน้องนักรบหญิงในเมื่อน้องไม่สามารถ เอ้ย ไม่ได้สิ เดี๋ยวมันยังต้องทำคลิปอยู่ เอาหมูไซคอบหญิงละกัน โอเค ไปแปรรูปเป็นสเต็กซะ น้องควรจะได้ทำหน้าที่ของน้อง ด้วยการไปเป็นสเต็ก มาดูแบบธรรมดากันนะครับ 2ครั้ง สัก2ครั้งละกันเนาะ ดูว่า จะสามารถได้หมูรถซิ่งหรือเปล่า ถ้าได้นี่คือปาฏิหาริย์มากเลยนะ หมูรถซิ่ง หมูวัวขนทอง หมูวัวขนทอง อึ๊บ ปึ๊บ เร่งคลอดระดับต่ำ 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 อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ปึ๊บ คู่แรกนะครับ ไปแล้วนะครับ ได้ออกมาเป็นหมูโจรเจ้าเล่ห์ เอ้ย หมูโจรสาวนะครับ ก็ไม่ได้ขาย นะครับ ดูคู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไป หมูวัวขนทอง เขาว่ากันว่านะครับ ว่าแม่พันธุ์ตัวใหม่อ่ะ สามารถได้หมู พิเศษ ได้มากกว่าแม่พันธุ์ตัวเก่าๆ พวกหมูพิกซี่อะไรพวกนี้นะครับ แต่อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน 100% ไหม หรือว่าเป็นที่ดวงด้วยนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับ ได้อะไรเอ่ย ได้หมูฟักทองผีขนตางอนนะครับ ก็อยากจะบอกว่าในการผสมครั้งนี้นะครับ ผลประกอบการที่ได้มาก็จะมีหมูวิญญาณเยือกเย็น แล้วก็หมูซอมบี้กระดูกพรุนนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นหมูพื้นหลังฟ้าพื้นหลังม่วงธรรมดานะครับ ในการผสมพันธุ์หมูแต่ละครั้งอันนี้เราก็ต้องบอกตรงๆเลยว่ามัน ต้องอาศัยดวงด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีดวงอาจจะผสมแบบธรรมดาก็ติด แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีดวงต่อให้จะผสมด้วยใช้ปรับยีนยังไงก็ไม่ติดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อีกเรื่องนึง เรามีฟาร์มอนุบาลหมูนะครับ ก็สามารถเข้าไปจับหาหมูแม่พันธุ์ได้ หรือบางทีเราในฟาร์มของเรามันมีหมูพิเศษเยอะเกินไป เราจะทำการส่งหมูพวกนั้นไปไว้ในฟาร์ม อนุบาลนะครับ ก็สามารถเข้าไปจับกันได้ ก็จะเป็นหมูทองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมูยูนิคอร์น หมูซอมบี้กระดูกพรุน คือหมูทุกตัวเลยที่ เราจะ random ส่งเข้าไปให้นะครับ ก็สามารถไป ลุ้นรับจับกันได้นะครับ ส่วนค่าจับเราขอเป็นคนละ1ไลค์ 1แชร์ 1 Subscribe ก็พอนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย เราจะมาทำคอนเทนต์แปลกๆให้เพื่อนๆดูกันยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย